ลาบเห็ดเข็มเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเข็มเห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้าพี่น้อง ลาบสามเกลอ มาแซ่บๆนะพี่อ้วน เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มพี่น้อง หูหนู สามเห็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอามาลาบเด้อพี่น้องเด้อลาบสามเห็ด แซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้เดี๋ยวไปทำมันเข้าสุกก่อนพี่น้องแล้วก็ดูวิธีการลาบจะมีพริกซอย หอมแดง ผักชี ต้นใบต้นหอม อ่าสะระแหน่ ใบเลื่อยพี่น้อง ปรุงเลยพี่น้องปรุงเลย ปรุงเลยปรุงเลยพี่น้อง เกลือสักหน่อยพี่น้องเกลือเด้อนี่เด้อไม่ใช่ชูรสเกลือ ผงนัวพี่น้องผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ตามด้วย พริกป่นพี่น้อง ลาบเห็ด พริกป่นพอสมควรพี่น้อง ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่ว ตามด้วย ขาดที่ขาดไม่ได้ เอาน้ำปลาร้าจักน้อยพี่น้อง พอรสชาติเข้ามาพี่น้องแซ่บๆตามด้วยเครื่องเคียงเลยพี่น้อง ลาบสามเห็ดพี่น้องลาบสามเกลือ แซ่บๆเลยพี่น้อง โคเลเลยพี่น้องที่ โอ้ ลาบลาบลาบพี่น้องลาบเด้อ มีเห็ดเข็มเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าพี่น้อง โคเรโคเรโคเร หอมหอมเลยพี่น้องเด้อ น่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง อือหือ หอมหอมน่าทานไหมจ๊ะ มาจวดจวดน้ำพริกวัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับนะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ก็เออขอฝากช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้ามา รับชมกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากครับ วันนี้อัน ได้รับสามเห็ดพี่น้อง หูหนู เห็ดเข็มพี่น้อง เห็ดนางฟ้าพี่น้อง ลาบแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ มีมะเขือมีสลัดพี่น้อง ข้าวเหนียว มามามา กินน้ำพี่อ้วนแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมามามา โอ้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยคำแรก แซ่บนัว คำแรกแซ่บนัวพี่น้องแซ่บๆ อืม มะนาวบีบลงไปนะพี่น้อง ใส่ผักน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ จังแซ่บ ครับใหญ่ๆปม อืม อืมครับ อันนี้พี่น้อง อืม บ้าลาบแบบนี้ก็แซ่บเลยพี่น้องเด้อ ลองจัดดูนะครับผม แซ่บๆด้วยกัน อืมยอม บ้าลูกโดดไหม โดดจัดเลยแหละพี่น้องเอ้ย กรุบๆเลยพี่น้อง เห็ดหูหนู มือเลยพี่น้องมือเลย อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ยแดดแรงมาก ตอนคืนมีหมอกพี่น้องออกหนาวหนาวนิดหน่อยพี่น้อง เมื่อวานมีคนถูกหมันในบ่เนาะ ท่านผู้ชมไปมีคนถูกหวยในบ่เนาะ ร่ำร่ำรวยกันในบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ลูกโดดหลายครับพี่น้องตัวจัดเลย ปาดสีโซ โอ้เห็ดเข็มไหมพี่น้อง ทำยังไงเบิ้งเห็ดเข็ม อืม อืม โอ้แมงวัน โอ้แมงวันพี่น้องเอ้ย หอมน้ำปลาร้าพี่น้อง อืม อืมพี่น้องฟ้าไหมพี่น้องครับ อาหารบ้านๆพี่น้อง อืม แมงวัน อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้เผ็ดพี่น้องใส่ลูกโดดหลายโพดเหลือนิดหน่อยพี่น้อง กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษไปพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเข้ามารับชมมันช่องน้อยๆให้พี่วันเนี่ย ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อครับ